สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะ แค่อยากมาพูดคุยนะคะ ก็กินมะขามด้วยค่ะ พริกเกลือนะคะ อืม น้ำลายไหล มะขามเปรี้ยวมากค่ะทุกคน ยังไม่ได้ดองนะคะ แค่แช่เกลือไว้ ยังไม่ทันได้ดอง พริกเกลือ เฮ้ย แก้มปิดปิด อืม เปรี้ยวมาก อยากจะบอกกับเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี เนาะ ก็เลยจะลองทำ Content คลิปกินนี้นะคะ ทำ Content กิน อีกเดือนหนึ่ง จะลองดู เพราะภายในหนึ่งเดือนนี้ ยอดวิวยังติดหลักสิบอยู่เนาะ ไม่ไปไหนมาไหนเลย ไม่ถึงร้อยสักที อยู่แค่หลักสิบ ไม่ไปถึงหลักร้อย ก็เลยก็อาจจะเปลี่ยน Content นะคะ แต่ก็ยังคิดไม่ออกนะว่าจะทำ Content แบบ Content อะไรประเภทไหน ถ้าแบบว่าใครมี อะไรดีๆก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะคะ มันคิดไม่ออก ว่าจะเปลี่ยนเป็น Content อะไร มันก็ไม่มีกำลังใจเนาะ ทำคลิปลงไปแล้วกว่าจะได้แต่ละคลิปเหนื่อยมาก ใช้เวลายาวนานหลายชั่วโมง กว่าจะกิน กว่าจะเตรียมเสร็จ กว่าจะกินเสร็จ กว่าจะตัดต่อเสร็จ กว่าจะลงคลิปเสร็จนะคะ ใช้เวลานานนะคะ แต่ลงไปแล้วมันไม่มีคนดูมันอาจจะไม่ใช่นะคะ หมายถึงว่า อาจจะไม่ใช่แนวทางของป้าเล็กเนาะ ก็เลยว่าอยากจะลองเปลี่ยน Content เพื่อนๆแนะนำได้นะคะว่า เออ อย่างป้าเล็กเนี่ยควรจะทำ Content ประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอสู้อีกเดือนนึง วันนี้ยี่สิบสอง ถึงยี่สิบสองเดือนหน้า ถ้ายังติดหลักสิบอยู่ก็จะเปลี่ยนนะคะ มันก็อาจ จะทำแค่ช็อตเฉยๆ เน้นคลิปช็อต ไม่เน้นคลิปยาว อืมเปรี้ยวมากทุกคน เริ่มเข็ดไปแล้ว พริกเกลืออร่อยอร่อยทุกคน ป้าเล็กลองทำแบบเพื่อน ใส่คนออร่อยชัวร์ <laughs> อร่อยจริง หอมว่ากระปุกใหญ่ๆเลย เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวจริงนะ ไม่ได้แสดง เพราะว่ายังไม่ได้ดองไง แค่แช่เกลือไว้เฉยๆ เอามากินก่อน อยาก อยากกินแล้วก็อยากคุย ถ้าจะเป็น Content แนวอื่นก็ มันก็ทำยาก เพราะเราไปไหนไม่ได้ขับรถไม่เป็น ขี่เป็นแต่มอเตอร์ไซค์ ก็ต้องเป็น Content อยู่กับบ้าน อืม เปรี้ยวแต่อร่อย โล่งเลยอ่ะ ใครง่วงๆอยู่นะ มานี่เลย พอละ พอละ ใครมีอะไรจะแนะนำก็แนะนำได้นะคะ คอมเมนต์แนะนำได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ